ซึ่งกันและกัน มันก็จะทำให้จิตวิญญาณเราเจริญขึ้น แล้วเราก็จะไม่ไปซีเรียสกับสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่คือประโยชน์ที่ได้กับการมาชุมนุม ในรอบ สามสิบแปด ปี ของการปลุกเสกพระแท้ๆ ดิฉันก็เริ่มมาตั้งแต่ปี สองศูนย์ ปีแรกนะคะ ที่ได้เริ่มปลุกเสกงานปลุกเสกค่ะ ปีนี้ก็ สามสิบแปด ปีแล้ว ก็ มิตรดีสหายดีนะคะ อดทนได้อดทนต่อไปเถอะ ใครคิดกำลังจะออกจากหมู่กลุ่มนะคะ เจริญธรรมค่ะ
สาธุ อาตมาเคยเจอบางคนเขาทนอยู่สันติอโศกไม่ได้นะ แล้วเขาก็ขอลาไปอยู่ข้างนอก พอเขาออกไปก็ได้มีโอกาสถามข่าวคราวเขา แล้วถามเหตุผลว่าทำไมเขาถึง ไม่อยู่สันติอโศกไม่ได้เขาบอกว่าที่สันติอโศกเนี่ย ส่วนใหญ่มีแต่ฟุ้งซ่านนะเขาเลยต้องไปหาที่สงบนะ เอออาตมาก็ก็รู้สึกอย่างหนึ่งว่า เออมันฟุ้งซ่านที่สันติอโศกหรือฟุ้งซ่านที่ตัวเขา แต่เขา เขาอ่านความฟุ้งซ่านเขาไม่ออกนะก็เลยไปโทษว่าสันติอโศกฟุ้งซ่านนะ งั้นนักปฏิบัติธรรม เบื้องต้นที่ขาดการมองตัวเองเนี่ย ก็ถือว่าคงไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เพราะว่าความสงบความฟุ้งซ่านเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเท่านั้นเองนะเราต้องจัดการที่ตัวเราแต่จะไปแก้ให้สันติอโศกสงบ โดยที่ตัวเองฟุ้งซ่านเนี่ยแก้ยังไงก็คงแก้ไม่ได้แน่นอน ต่อไปสิกขมาศหยาดพลีอโศกตระกูลขอนิมนต์
ขอเจริญธรรม ยอดนักสู้ทุกๆคนนะคะ ดิฉันเองก็ มาอยู่ตั้ง สี่เดือนแล้วนะคะ อยู่สันตินะมาแล้วยังไม่ได้กลับสันติเลย บางคนบอกว่า
สิกขมาศอยู่สันติอโศกสี่เดือน ก็อยู่ที่นี่
มาอยู่ที่กองทัพธรรมนี้มาอยู่ที่กองทัพธรรมนี้สี่เดือนแล้วค่ะ
แล้วมาฟังผิดไปใช่ไหม ตกลงสิกขมาศอยู่ที่นี่
มาตั้งสี่เดือนแล้วค่ะ
สี่เดือนยังไม่ได้กลับเลย
ค่ะ สี่เดือนกว่าแล้วด้วยค่ะ มาตั้งกาพฤศจิกาแต่ว่าแต่ว่ามันปลายเดือนแล้วค่ะก็นับเดือนธันวานี้ก็ได้สี่เดือนแล้วค่ะ
ถ้ากลับไปสันติอโศกตอนนี้ก็เป็นแขกแล้วนะ
มาแล้วยังไม่ได้กลับเลยค่ะ เวลา มาอยู่ที่นี่ก็ประทับใจพวกเราหลายๆอย่างนะ ที่เป็นยอดนักสู้กันจริงๆมาใหม่ๆนี้นะ ขนาดดิฉันอยู่สันตินี่ดิฉันไม่ป่วยนะ หวัดก็ไม่เป็นหวัดเนี่ยไม่ได้เป็น เวลามาอยู่ที่นี่นะเป็นเป็นหวัดมันเป็นเดือนๆแต่เป็นแล้วหายเป็นแล้วหายก็สู้นะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นแต่ดิฉันคนเดียวนะพวกแม่ครัวต้องปิดจมูกไอไอไอเป็นหวัดแต่เขาก็สู้นะเพราะว่าเต็นท์ดิฉันเนี่ยติดกับโรงครัวด้วยนะคะ ก็ให้ให้เขาสู้กัน เขาให้เขาสู้กันต่อนะ สู้จนกระทั่งว่าเออพออยู่ สักสองเดือนผ่านไปพอเข้าเดือนที่สามก็ดีขึ้น คือเป็นแล้วก็หายหายแล้วก็เป็นเป็นจนทนจนไม่ต้องทนเลยนะคะ ทุกๆคนรอบด้านก็เป็น มาครั้งแรกนะเหมือน มาอยู่เดือนเดือนธันวาคม เดือนมกมกราธันวาเนี่ยนะสองเดือนนี้นะตรงนี้เหมือน ตรงนี้มันยังกับสงครามเลยนะคะ เสียงทั้งปืนทั้งระเบิด เวลานอนกลางคืนนะก็ก็มีผู้จะมาบอกว่า นี่คืนนี้นะแดงจะมาบุก <laughs> เราก็ระวังหลายอย่างเลยนะสู้กันมาไม่ใช่วันที่สิบแปดนะ นั่นน่ะสู้กันมานะส่วนพลเอกวิชาบอกว่าไม่ให้ดีนาน่ะนะนอนที่สูงถ้านอนที่สูงไม่ได้เดี๋ยวจะโดนลูกปืนอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็สู้สู้จนถึงที่สุดแล้ว ก็มีใจเดียวกันนะที่ทำไมต้องมาอยู่นานๆนะหลายๆคนก็เป็นนะเพราะว่า ดิฉันเองก็คนอายุมากแล้วนะ หมู ไม่เคยเห็นอ่ะประเทศไทยแต่มาเป็นอย่างนี้ ก่อนนั้นประเทศไทยไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนะประเทศไทยเราเนี่ยนะอุดมสมบูรณ์ที่สุดเลยไหมทหารตำรวจเนี่ยเรื่องแบบนี้นะถ้า ก่อนนั้นเมื่อสิเมื่อดิฉันตอนสาวๆนะนะตำรวจเนี่ยนะจะไปจับจะไปจับเลยนะก็ใครทำผิดนี่จับเลยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้มันช่างเปลี่ยนแปลงจริงๆนะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมด ถ้าพวกเราไม่มาสู้นะบ้านเมืองเรานี้แย่มากเลย ทุกคนนะ ใจสู้กันสู้ถูกแล้วค่ะพวกเรามาร่วมสู้กันนะสิ่งมากก็ประทับใจรายการตอนเย็นนะโอ้โหแต่ละคนนี่เยี่ยมมากเลยนะคะ สุดขยันสุดที่จะช่วยเหลือกันทุกเรื่องทุกราวเลยนะคะนี่เราต้องเป็นอย่างนี้การมาสู้ของเรา เราก็ต้อง มีศีลนะเพราะท่านอบรมทุกวันเลยนะคะเราต้องได้ใจด้วยนะคะ เราต้องรู้แล้วเราต้องได้ใจค่ะไม่งั้นเราจะเอาตัวรอดไม่ได้ค่ะและเราก็อยู่เป็นผาสุกด้วยค่ะก็ขอเจริญธรรมแค่นี้ด้วยค่ะ
สาธุ ต่อไปติกมาแปลคำฝันนะศกตระกูล
กราบขอโอกาสค่ะ เจริญธรรมทุกท่านนะคะ เห็นภาพที่ญาติธรรมมาร่วมงานปลุกเสกแล้วก็คิดว่าเออถ้าญาติธรรมได้อยู่กันเต็มๆอย่างนี้เวลาเย็นๆก็คงจะ ดูดีนะ แต่บางอย่างแต่ละคนก็มีหน้าที่ไม่เหมือนกันก็คงจะต้องจากกันไปบ้างแต่ถ้าใครอยู่ได้นะคะดิฉันก็ถือโอกาสนี้พูดเลยนะคะว่าเขาก็บอกว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะ ใช่ไหมคะผัสสะแบบนี้เรื่องราวแบบนี้ความจำเป็นของประเทศแบบนี้ถ้าเราตัดสินใจได้หรือเราตัดรอบอะไรบางอย่างได้แบ่งเบาแบ่งเวลากันได้เนี่ยเราก็ต้องเลือกนะคะ เพราะว่าชีวิตหนึ่งเนี่ยมันเลือกได้วันละอย่างสองอย่างเท่านั้นแหละแต่ละช่วงไม่ได้เลือกอะไรได้มากมาย มันเหมือนว่างๆเหมือนไม่มีอะไรแต่มันเป็นความสำคัญนะคะมันเป็นความสำคัญก็อันนี้ก็ฝากข้อคิดเอาไว้กับท่านญาติธรรม ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ เป็นมิตรดีสหายดีซึ่งกันและกันนะคะทั้งท่านพ่อท่านท่านสมณะแล้วก็สิกขมาตุทั้งญาติโยมที่เป็นญาติธรรมเนี่ยรู้สึกว่าเออ บุญของเราเนี่ย ถี่ขึ้นทุกวันนะที่เขาบอกว่าทุกวินาทีมีแต่บุญเนี่ยเออจะจริงแล้วมั้งปลุกเสกเสร็จแล้วก็ตลาดอริยะตลาดอริยะเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะถึงสิบห้าวันที่ลุงกำนันเรียกหรือเปล่าทุกอย่างมันจะต่อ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 กัน ชีวิตเรานี้ไม่มีอนาคตเลยนะมีแต่ปัจจุบันที่ดีแล้วก็ อะไรที่เราจำไว้นิดหน่อยแล้วก็ทำไปถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยน ฉันก็รู้สึกว่า อะไรที่เราได้รับเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีทุกอย่างนะ มาอยู่ตรงนี้ ได้เห็นพี่น้องที่เป็นเพื่อน <coughs> เพื่อนที่มาร่วมชุมนุมด้วยกันน่ะ มวลมหาประชาชนน่ะเห็นเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเห็นเขาปัดกวาดเช็ดถูเห็นเขา ตั้งใจฟังเห็นเขามาพูดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออเราได้เจอมิตรอีกรอบเลยนะ ชาวอโศกได้เจอมิตร จริงๆชาวอโศกไม่ได้มาหาบริวารนะคะ ไม่ได้มาเพิ่มมวลให้ตัวเอง แต่มาแค่บอกความจริง ความจริงของชีวิต ถ้าใครคิดว่าอะไรคือความจริงที่ดีงามก็เติมให้กับชีวิตตัวเองอะอยู่ตั้งนานไม่อายนะท่านอายตอนนี้เลย
นี่ก็เป็นความจริงเหมือนกันนะ
ความจริงค่ะอยู่ตั้งนานไม่เคยไอเลยนะพอขึ้นเวทีไอนะอย่างกับคนไม่เคยขึ้นเวทีนะ ก็สุดท้ายก็ฝาก ท่านที่ชอบปรมัตถธรรมนะคะฟังพ่อครูร้อยมาลัยแล้วก็รู้สึกว่าเออยังงง ยังไม่เข้าใจก็ไปอ่านเราคิดอะไรนะฮะคอลัมน์พ่อครูสองคอลัมน์เนี่ยจะมีเรื่องเหล่านี้เรื่องกายเรื่องอะไรที่เรายังสับสนอยู่เนี่ยไปอ่านซ้ำๆแล้วก็เอามาคุยกับท่านสมณะเอามาทบทวนกันอีกไม่นานเราก็จะเข้าใจสภาวะกับภาษาต่างๆที่จะเป็น ทำให้เราเติบโตขึ้นนะก็ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งทุกท่านทุกคนเลยนะคะคิดว่าเราจะได้ร่วมบุญกันอีกต่อไปนะจบวันไหนไม่รู้แต่วันนี้ทำให้ดีที่สุดค่ะ
สาธุ อยากให้พวกเราที่อยู่ตามชุมชนหรืออยู่พุทธฐานต่างๆหรืออยู่ที่บ้านของเราก็ได้ ลองทบทวนว่า เรามาอยู่กันที่นี่เนี่ย สาเหตุอย่างหนึ่งของการมีความสุขเนี่ย นะตรงที่ เรา อยู่ที่นี่เราเหมือนกับ นะ no planning อะนะคือไม่ต้องไปวางแผนการอะไรเลย มาอยู่กับพ่อครูเนี่ยเวลามีพวกกลุ่มองค์กรต่างๆหรือศาสนาอื่นเนี่ย เขามาเห็น เขามาเห็นกระบวนการของสติอโศก เห็นอาคารเห็นสถานที่เห็นอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกโอ้โห คนคิดเรื่องนี้นะ ต้องเป็นนักวางแผนการต้องมีโครงการเขามักจะถามพ่อครูว่า ท่านมีท่านทำโครงการมีแผนการอย่างไรวางแผนไว้อย่างไรเนี่ยจึงสามารถเติบโต ดูดูการเติบโตแล้วนี่น่าทึ่งมากเลย มีแผนการมีโครงการวางไว้อย่างไร พ่อครูก็จะให้คำตอบว่าท่านเองเนี่ยเป็น คนทำงานแบบ no planning no project นะ แล้วก็ no problem นะ คือไม่มีแผนการไม่มีโครงการและก็ไม่มีปัญหา ทำไปตามสถานการณ์ทำไปตามเหตุปัจจัยองค์ประกอบที่ครบพร้อม มันก็จะเกิดความสมบูรณ์ลงตัวของมันเอง ดังนั้นเราเห็นได้ว่าพวกเรามาอยู่กันที่นี่จริงๆแล้ว ก็ไม่ต้อง ถ้าเราอยู่ชุมชนอยู่พุทธฐานของเราก็อาจจะวางแผนว่าเดือนนั้นจะทำอย่างนี้เดือนนี้จะทำอย่างโน้น แต่อยู่นี่ไม่ต้องเลยนะมีชีวิตอยู่ได้วันวันหนึ่งก็ดีแล้วนะแล้วก็ทำแต่ละวันแต่ละวันให้ดีที่สุดเท่านั้นเองเออชีวิตอย่างนี้ก็มีความสุขดีเหมือนกันนะผ่านวันไปเนี่ยถ้าจะตายนี่มันก็คงไม่มีอะไรต้องห่วงหาอะไรอะไรอาวรณ์มากละมั้งเนี่ยนะเพราะอยู่มาแค่วันต่อวันวันต่อวันวันต่อวันเท่านั้นเอง อยู่ที่นี่ก็จะรู้สึกว่า มีแต่สุขกับเหนื่อยอะนะ คือมันก็เออมันก็ใช้ชีวิตคุ้มค่าดีนะ แล้วก็เหนื่อยดีนะถ้าจะตายก็เออไปก็ดีนะคงคงจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคงไม่ใช่ว่าโอ้โหพอจะไปจริงๆแล้วไอ้นู่นก็ห่วงไอ้นี่ก็ยังไม่ได้เสร็จไอ้นั่นก็ยังค้างเอาไว้เราคงไม่เป็นอย่างนั้นนะอยู่ที่นี่เรา นะทำวันต่อวันทำวันต่อวันให้ดีที่สุด no planning no project เหมือนกันนะ